สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 นะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ฉีดเองค่ะ เพิ่งฉีดได้ เข็มแรกเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้ว และอาทิตย์หน้าวันพุธหน้าจะได้ฉีดเข็มที่2นะคะ เราจะมาเล่าถึงอาการของการฉีดยาป้องกันโควิด-19 นะคะ มันจะมี2อย่าง แต่อย่างแรกคือ ของยี่ห้อ ไบโอเทคนะคะ ที่ อันนี้เป็นของเยอรมันที่ผลิตเองค่ะ ตัววันเองก็เป็นคนที่ฉีดยาตัวนี้นะคะ แล้วไม่มีอาการผลข้างเคียงอะไรเลย ก็มีแค่ ไม่มีความ รสชาติของอาหาร แล้วก็ไม่มีไข้ แล้วก็ไม่ปวดหัว ไม่ เวียนศีรษะอย่างคนอื่นเขานะคะ เพราะว่าก็ไม่รู้ตัวยานี้ เพราะว่า มันก็มีหลาย อย่างที่ตามอายุไขนะคะ เพราะว่า บันเองก็ได้สอบถามหลายๆคนที่ว่าเขาฉีดมาก็แล้วแต่อาการตามอายุนะคะ อย่างวันนี้อายุ 40 อาการก็จะไม่ค่อย เท่าไหร่ก็ จะมีแค่ไม่มีความอร่อยของอาหารนะคะ แต่ก็ แล้วแต่คน เพราะว่าพ่อปู่ก็อายุ 80 เขาก็ฉีดมาก็ เข็มแรกก็ไม่เป็นไร เข็มที่2ก็ มีอาการความดันขึ้นนิดหน่อย แล้วพอวันต่อไปก็ปกติดีอะค่ะ แล้วแต่ตามอายุนะคะ แต่ว่าของยี่ห้อ ที่มาจากอังกฤษ อัสตราเซเนกานี่ไม่กล้าฉีดค่ะ เพราะว่า เขาก็ไม่อนุมัติด้วยนะคะ เพราะว่าวันอายุ 40 นี่ก็จริง แต่ว่าวันได้สิทธิพิเศษคือวันมีโรคประจำตัวนะคะ หมอก็เลยอนุญาตให้ฉีดคือป้องกัน โควิด-19 ได้นะคะ วันมีโรคประจำตัวเป็นโรคไตมา ได้ประมาณ 10 ปีแล้วนะคะ ต้องฟอกเลือด อาทิตย์ละ 3 ครั้ง ก็ เป็นเวลา 10 ปีแล้วนะคะตอนนี้ก็รอรับบริจาคไตอยู่ก็ ช่วงนี้โควิดก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่ากลัวเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าคนที่บริจาคไตมาเขาจะติดโควิดหรือเปล่านะคะ แต่ว่า ก็รอต่อไปนะคะ กลับมาที่อีกครั้งที่ว่า เข็มที่2วันจะฉีดวันพุธนี้ เราจะเล่าให้ฟังอีกทีว่าอาการเป็นยังไงคะแต่ว่าเข็มแรกที่ฉีดไปก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไรมากมาย ก็โอเคอยู่ ไม่มีไข้ไม่ปวดแขนแล้วก็ไม่ปวดหัว ไม่อาเจียน แต่ว่าไม่มีรสชาติ อาหารเฉยๆไม่มีความอร่อยอยู่2วันแต่วันที่3ก็ปกติดี แต่ว่าคนอื่นที่ถามก็มี เพื่อนพยาบาลที่ทำงานอยู่ ที่ฟอกเลือดเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาอายุประมาณ26เขาก็มีผลข้างเคียงที่ว่า ปวดหัวเวียนหัวแล้วก็ มีอาเจียนนะคะเพราะว่าเขาอายุยังน้อยอยู่ที่ว่าเขาฉีดไป ก็มีผลข้างเคียงอยู่แต่วันคิดว่าคนที่มีอายุขึ้น40 50 60จะไม่ค่อยมีผลข้างเคียงเท่าไหร่นะคะ แต่ คนไหนที่มีโรคประจำตัวอยู่สามารถจะไปยื่นเรื่องขอฉีดวัคซีน19ได้นะคะเพราะว่าในเยอรมันนี่เขาจะมีคนที่ป่วยคนที่แก่อายุเยอะแล้วก็จะมีสิทธิ์ ที่จะได้รับวัคซีนก่อนนะคะ อย่างพ่อปู่วันนี้อายุ80ก็มีสิทธิ์ได้รับวัคซีน แต่แม่ย่าเพิ่งอายุ74ก็ยังไม่มีสิทธิ์นะคะที่จะได้รับวัคซีนแต่ก็เห็นว่าตอนนี้กฎหมายเขาก็จะออกมาเรื่อยๆนะคะ ถึงเราจะฉีดวัคซีนก็จริงแต่วันก็ต้องป้องกันด้วยการ ใส่หน้ากากเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ต้องใช้น้ำยาล้างมือเหมือนเดิมเพราะว่า ก็ไม่มีความมั่นใจที่ว่าฉีดยามาแล้วก็จะช่วยป้องกันได้ 100% เลยนะคะ แต่ทุกอย่างมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็รอดูอาการต่อไปว่าเข็มที่2ก็จะมีความมั่นใจหน่อยว่า จะ ออกไปหาเพื่อนได้เพราะว่าคิดถึงเพื่อนๆมากเลยไปหาเพื่อนก็ไม่ได้สังสรรค์เพื่อนก็ไม่ได้นะคะ ธรรมดาก็ จะชอบ ไปหาเพื่อนไปทานข้าวด้วยกันที่บ้านอะไรประมาณนี้นะคะพบปะสังสรรค์กันแต่ว่าช่วงนี้ไปไหนไม่ได้เลย ก็อยู่แต่บ้าน อยู่กับบ้านอยู่กับเปนนี่นะคะ นี่เปนนี่อยู่นี่นะคะ นี่เปนนี่ อยู่กับ เปนนี่สุนัขแสนรู้นะคะ ก็คนไหนที่มีเรื่องที่สอบถามเกี่ยวกับโควิด-19 ต้องการฉีดยาก็สอบถามมาได้นะคะเพราะว่า เรื่องนี้ก็ศึกษามานานเหมือนกันเพราะ ตอนแรกๆก็กลัวเหมือนกันนะคะไม่ค่อยกล้าฉีดแต่ว่า สุดท้ายก็ฉีดแล้วก็โอเคก็ไม่มีอาการผลข้างเคียงอะไรกันนะคะ ก็ให้ความมั่นใจกับทุกคนได้ว่าที่ยาที่ผลิตที่เยอรมันเองนะคะ ไบโอเทคนะคะจะมีผลดีมากค่ะแล้วไม่มีผลข้างเคียงอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าอีกยี่ห้อหนึ่งที่ว่า เขา เลิกอนุมัติไปตอนนี้เขาก็อนุมัติมาใหม่แล้วค่ะก็คือ อัสริกานะคะนี่คือเป็นยาตัวนี้ไม่กล้าฉีดเหมือนกันนะคะก็กลัวเหมือนกันนะคะ ก็ให้ความรู้แค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่า ก็ไม่ค่อย จะรู้อะไรมากมายแต่ว่าวันพุธนี้เดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังอีกรอบนะคะว่าฉีดเข็มที่2จะมีอาการเป็นยังไงบ้างค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะรับชมรับฟัง ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ